หนูอยากจะคุยกับแบบผู้ชายที่แบบคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงก็ดมหู
เฮ้ย ไม่ข้างรักคือเป็นพวกที่ว่าจริงจังกับความรัก
อ๋อ
ดูสเปคของชมพู่ดีกว่านะเอาภายนอกก่อนชมพู่
เออ
มีกงมีกล้ามหน่อย
อ๋อ
นักธุรกิจก็ได้หรือว่านักกีฬาก็ได้อะไรอย่างงี้
เหมือนชมพู่อยากหาแฟนจริงอายุมากกว่าน่าจะ work ป่ะเกี่ยวป่ะ
จริงหนูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
เออเนี่ย
เนอะ อะไรวะ
เอ้ชมพู่อ้อยพี่โบทำไมลูกนี่ก็ลูกหนึ่งแล้วนะลูก
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
คุณกิ่งอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้25ค่ะ
อืม
โสดมานานยังครับ
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งอะ
อืมเราจะไม่พูดถึงความรักที่มันจบไปเราจะพูดถึงโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา
อืม เยี่ยม เยี่ยมแบบไหนที่กิ่งรัก
โอ้ย
ก็จะชอบผู้ชายตัวสูงหน่อยอะค่ะไม่ได้ผอมลีนมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะแบบตะเล็กตะน้อยอะไรอย่างงี้ไง
อื มสูงนี่ต้องกล้ามไหมหรือว่าเราสูงแบบอวบๆได้
ไม่ต้องกล้ามก็ได้อะค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ชอบผอม
ล่ะ
ถ้าอย่างนี้ขอเป็นตัวเลขดีกว่าไหมเท่าไหร่ขึ้นไปที่ถือว่าเข้าเกณฑ์สูงสำหรับคุณกิ่ง
อืม
กิ่งสูง169
โหกิ่งสูงนะ
169
น่าจะต้องแบบ 170
แปดอะ
เฮ้ย107 ขึ้นก็ได้แล้ว
อ่า
เหรอ
75ขึ้นก็ได้แล้วโอเค175ขึ้นตอนนี้แยกมาแถวหนึ่งเลยนะครับ
เข้มเข้มแบบไทย
เออมีผลไหมมีผลไหม
ไม่อะหน้าตายังไงก็ได้อะค่ะกิ่งไม่ได้ตั้งสเปคไว้สูงอะไรอย่างเงี้ยพอดูรวมๆแล้วดูได้ก็พอ
อืม
ๆอืมโอเค
อื มดูบุคลิกดูรวมๆแล้วโอเคเนี่ยก็ได้เลยไม่มีสเปค
อ่า อืม
ส่วนใหญ่ก็จะดูที่ความคิดอะไรอย่างงี้ดูที่นิสัยมากกว่า
คุณจุ้มจิ้มเหรอบอกว่าผม175เหมือนกันแต่เมตรนะฮะคือมึงเป็นไททันเหรอฮะ
โห นี่ยังดีเรียกไททันนะ
เออ
อาทิตย์ที่แล้วมีคนบอกไปอยู่วัดสุทัศน์หาไปหาวัดสุทัศน์แล้ว
สูงสูงเนี่ยแนะนำไปวัดสุทัศน์ไหมครับ
อันนั้นเปรตครับผมหลายที่แล้วคนเนี้ย
โซเชียลพิมพ์มาไม่ให้ผม
เพียงพอ
นิสัยที่ชอบก่อนเจอผู้ชายแบบเนี้ยแพ้
ผู้ชายเล่นเกมได้ไหมอ่ะ
เล่นได้แต่ว่าแบบเหมือนไม่ใช่อยู่ดีๆหายไปเล่นอะค่ะ
โอเค
อย่างน้อยแบบบอกเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มีเวลา อืม
แปลตรงๆว่าไม่ได้แต่เดี๋ยวค่อยต่อรองกันอีกที <laughs> คือมันได้ช่วงแรกๆแหละเดี๋ยวคบกันไปสักพักมันจะไม่ได้แล้วถ้าทรงนี้นะเพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้เลยเว้ยเกมเมอร์
เออ จริง อืม
อ่ะนิสัยอ่ะแบบไหนที่แพ้ทาง
ชอบคนที่ดูฉลาดอะค่ะมีความเป็นผู้นำหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้มาอิเล็กเขะขะไง
อืม
แต่ว่าก็มีแบบมุมตลกอะไรอย่างนี้นะไม่ได้ซีเรียสตลอด
แล้วก็ ทั้งฉลาดทั้งตลกนะหมอแลบแพนด้า
พี่โอ๊ตอะหนูชอบนะ
นี่
ถ้าอย่างนั้นหุ่นหมีได้ด้ว้ยความรู้รอบตัวดี
ได ไว แก้ปัญหาไว
ไอ้นุ่ยนี่เก่งหัวไว
อืม
นิสัยที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบคนที่ด่าหนูอะแบบ
<laughs>
หนูเป็นคนนุ่มนิ่มอะแล้วแบบถ้าจะมาแบบ
มาแข่งกร้าวใส่
ใจร้ายกับหนูอย่างเงี้ยหนูไม่ชอบอืม
อืม
คือเราเป็นคนซอฟต์ว่างั้นเถอะอย่ามารุนแรงใส่กัน
อืม เสียงแข็งก็น้ำตาคลอแล้ว
โอ้ตกใจ
อืม
ไม่ชอบ <laughs> ถ้าอย่างนี้พี่โบเนี่ยเข้าทางเพราะพี่โบเป็นคนพูดค้าขากับผู้หญิงอะ
<laughs> เออนุ่มๆนุ่มๆ
นุ่มๆนุ่ม
แค่ไม่ฉลาดเท่านั้นเอง ไม่ <laughs> เป็นไรไหมก็ช่วยๆกันแก้ไป
อ๋ออ๋อหนูมีอีกอย่างหนึ่ง
ๆอะไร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 
คืออะไรครับ
ที่หนูชอบหนู
คือ
อ่า
อยากจะคุยกับแบบผู้ชายที่แบบคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มาถึงก็ดมหู
เฮ้ยไม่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 ข้างรักคือเป็นพวกที่ว่าจริงจังกับความรัก
อ๋อ
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นประธาน
ชมรมข้างรัก
ข้างรักที่คณะผมเลยนะจะบอกให้นะ
ชมรมนี้ได้ดิบได้ดีกันไหมฮะ
บางคน บางคนก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
อ่ะน้องกิ่ง IG เลยดีกว่า
โอ้โห
โอ้ยต้าเหนิง
เออบางรูปตาเหนิงเลยบางรูป
ต้าเหนิงต้าเหนิงโอ้ยน่ารักเลยน้องกิ่ง
มีคนบอกว่าเมื่อกี้โพสต์ของน้องกิ่งเนี่ยมีอยู่โพสต์หนึ่งเนี่ยมันถูกกดไลค์โดยปราโมทประธาน
ทำไมครับ เดี๋ยวจริงไหมเนี่ย
ซึ่งผมอยากชี้แจงเลยว่าโอ๊ตมีบอทกดไลค์นะครับเจ้าตัวไม่ได้กดเองนะครับ
อ๋ออาจจะไม่ได้มาจากนิ้วของโอ๊ตก็ได้
เป็นโปรแกรม
โอเคโอเค
ครับผมชี้แจงแทนโอ๊ตตรงนี้นะครับ
เพราะนั้นสบายใจได้นะครับ
ครับ
สวัสดีชมพู่นี่ชมพู่อายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
เนี่ย
อายุ23 ค่ะ
อ๋อ 23 เองโสดหรือหนีแฟนชมพู่
23
โสดปี
อ้าวต้องอย่างงี้ ถ้าเสียงแบบนี้แปลว่าโสดนานแล้ว
อืม
เหมือนทำใจได้ละ
ก็ประมาณ7-8 เดือนได้ค่ะ
อ่าครับประมาณหนึ่ง
ครั บ ทำไมยังไม่มีใหม่สักทีจ๊ะ 7-8 เดือนที่ผ่านมา
ก็เพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจอะค่ะ
ช่วงนี้ด้วยนะโควิดไม่ค่อยได้ไปไหนอะเนาะ
โอ้โห
ใช่ <laughs>
อื
เสียงเรานี่อ้อยอิ่งอ้อร้อเหมือนกันนะลูกนะ
ม <laughs>
7-8 เดือนแล้วเนาะบางทีมันต้องบริหารหน่อยเนาะเสน่ห์อะไรเงี้ยเนาะสเปคของชมพู่ดีกว่านะเอาภายนอกก่อนชมพู่
อืม เออ
มีกล้ามหน่อย
อ่าโอเค
อ๋อโอเคหุ่นแบบแน่นๆหน่อย
ดูแลตัวเอง
อืม
แล้วชอบผู้ชายคลั่งรักไหม
ไม่ชอบนะเพราะว่าเคยเจอแบบผู้ชายข้างรักเราก็รู้สึกว่าแบบเขาข้างไปอะอะไร
อื
ว่าจริงเหรอ
เงี้ย
มแล้วแต่คน
อ๋อ ไอ้คำว่าคลั่งรักมันต้องมีน้ำหนักที่กำลังพอดีมันจะ
จริง
อืม
กำลังจะน่ารัก
ต้อง
อืม
แต่ถ้าเยอะไปผู้หญิงบางคนกลัว
มันใช่มันกลัวบวกกับอึดอัดด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
อึดอัดด้วยอะไรด้วย
มีสายงานที่เราชอบเป็นพิเศษไหมแบบหนุ่มนักธุรกิจหรือว่าเป็นนักดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
นักดนตรีก็จะชอบ
จริงๆอะได้หมดแต่ว่าถ้าชอบก็นักธุรกิจก็ได้หรือว่านักกีฬาก็ได้อะไรอย่างงี้
อ่าก็ยัง
เพราะเขาชอบหุ่นดีๆไง
ก็ได้ก็ดีอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อชัดเจน
เออ
เขาจะได้ดูแลเราด้วยไง
เขาจะปกป้องเราได้
อืม
นิสัย
ครับ
เอาแบบนิสัยที่ชอบ
เขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยแล้วก็คอยแบบให้กำลังใจเราเป็นพลังแบบพลังบวก
พลังบวก
เหมือนชมพู่อยากหาแฟนจริงอายุมากกว่าน่าจะ work ป่ะเกี่ยวป่ะ
จริงหนูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
เออเนี่ย
เนอะ <laughs> อะไรวะ
เอ้ ชมพู่อ้อยพี่โบทำไมลูกนี่ก็ลูกหนึ่งแล้วนะลูก
เออยังดีนะเป็นแค่สองคนนี้
ถ้าเป็นพี่อาร์ตนะ
อีกทัวร์ไม่มานะชมพู่รอดไป
เอางี้เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ดูมีอนาคตเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็พลังบวก ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง
เออ ใครครับ
พี่เล็กสุนัข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแนะนำโปรดิวเซอร์ EFM ให้เหรอ
คืออะไรอะหนูไม่รู้จัก
เขาเป็นนักธุรกิจไหมก็ธุรกิจก็มีรับของมาขายอยู่
ก็ได้ก็ธุรกิจ มีหัวด้านนี้อยู่
มีหัวทางด้านการขายของแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของคลื่นเรา
ใช่
คนนี้ไม่คลั่งรัก
ไม่คลั่งรัก
ไม่คลั่งรักเลย
แล้วก็เขาดูแลตัวเองดีนะออกกำลังเตะบอล
เล่นมาแล้วก็เป็นคนที่พลังบวกที่หนึ่งของคลื่น
อันนี้ก็ต้องยอมรับ
ใช่แต่อย่ารู้จักเขาเลย
<laughs>
พี่คิดไปคิดมารวมๆแล้วไม่เอาดีกว่าอ่ะแล้วนิสัยที่ไม่ชอบล่ะชมพู่
ไม่ชอบผู้ชายที่แบบจู้จี้จุกจิกเราค่ะ
เปิดวาร์ปเลยดีกว่า
โอเค
หมวยเล็กเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยหมวยเล็กจริงด้วย
โอ้โห
หน้าเก๋
หน้าเก๋
โคเชียวเก๋ด้วย
feel แบบว่า โนตพนายังกูลนะ
เออ ใช่เหมือนน้องน็อตเหมือนน้องน็อต
โนตพนายังกูลต้องชอบคนที่อาจจะแต่งตัวมีสไตล์หน่อยดูแบบว่าชอบ
อื
ใช
ม
่
แฟชั่นไปเที่ยวด้วยกันได้เดินคาเฟ่ด้วยกันได้ไลฟ์สไตล์อาจจะไปด้วยกันได้หน่อยชอบถ่าย
ค่ะ ใช่
หมวยเก๋มาก
รูปอะไรอย่างงี้
ถูกต้องค่ะ
<coughs>
ต้องดูไลฟ์สไตล์เป็นสำคัญนะยุคนี้นะเข้าไปดูกันได้ที่ IG หมวยเล็ก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอให้เจอความรักที่ดีนะ
ขอบคุณนะหมวยเล็ก อืม
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ